สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวนะครับ ของและอุปกรณ์ชุดเซตเทอร์โบข้างเดียวนะ อันนี้เซตเทอร์โบข้างเดียวของที่ร้านนะครับ ว่าที่ร้านใช้ของและใช้อุปกรณ์อะไรบ้างที่จะติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ที่ร้านเน้นอุปกรณ์เบิกใหม่นะเทอร์โบจะเป็นของใหม่นะครับ ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดนะครับ เน้นใส่และจบใช้งานยาวๆนะครับ ก็ ที่ร้านจะมีเซตสองราคานะครับเซตโบข้างเดียวมาดูครับโบที่เราเลือกใช้นะอ่าเซตแรกนี่เทอร์โบ เอส เอ็ม ที นะครับ จบอยู่ที่ turn เดิม เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาทของที่ร้านก็คือ รวมทั้งจูนทั้ง remap ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆครับ ขับมาถึงแล้วขับกลับได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปฟักเงินเพิ่มนะ คุยราคาไหนจบราคานั้นนะครับ แล้วก็นี่ตัวต่อมาจะเป็นตัวเทอร์โบของเฟกเฟกจะมีให้ลูกค้าเลือกอยู่สองเอ่อสองรุ่นนะ ก็คือมี เอฟ ดี ซี นะครับ นี่ตัวนี้แล้วก็ เอฟ ห้าสิบห้า นี่ เอฟ ห้าสิบห้า เอฟ ห้าสิบห้า คือตัวนี้ ก็ตัว เอฟ ห้าสิบห้า ของไอตัว เอฟ ซี กับ เอฟ ห้าสิบห้า ตัวของเฟกนะครับ จะราคา turn เดิมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าราคานี้รวมจูนนะ ย้ำว่ารวมจูน แล้วก็มาดูรายละเอียดว่าเราให้อะไรไปบ้างนะครับ ในราคานี้นะ อันดับแรกนี่เขาหล่อนะครับ ก็เป็นเขาหล่อของเฟกเบิกใหม่นะ เห็นปะเราใช้ของใหม่นะครับ ส่วนอ่าสองก็คือชุดท่ออินเตอร์ก็จะมาให้ครบชุดอยู่แล้วนะครับ ทั้งข้างอ่าเซตข้างเดียวก็จะมาเซตข้างเดียวให้ครบทั้งท่ออินเตอร์ทั้งท่อ air four นะครับ แล้วก็กรองที่ร้านมีให้ลูกค้าเลือกได้สองแบบนะครับกรองแรกนะครับจะเป็นของ เอช วาย บี เห็นปะอันนี้จะเป็นของ เอช วาย บี นะอ่า เป็นกรองอากาศแบบ เอช วาย บี สอง หรือว่าแบบดูดสดก็ได้นะ เห็นไหมเป็นตะแกรงก็ได้นะครับ แล้วก็ที่ร้านจะแถมอันนี้ให้เลยสายไอระบาย หรือว่าสาย ไอระบายของเนี่ย สายเนี่ยแหละครับไอระบายขออภัยลิ้นพันนิดนึง <laughs> สายไอระบายก็คือเรามีให้ครบเซตเลยในราคานี้ แล้วก็พวกสายเลี้ยงแกนนะครับ สายถักนะ สายถักก็คือเนี่ยสายถักน้ำมันเลี้ยงแกนนะครับท่อเลี้ยงท่อน้ำมันไหลกลับ ส่วนท่อน้ำมันไหลกลับ เราก็ไม่ใช้สายนี้ต่อนะเนี่ยเราไม่ใช้สายเส้นนี้เราจะซื้อสายน้ำมันของมันมาเลย แล้วก็ทุกข้อรัดนะครับ เราจะใช้เป็นอ่าตัวนี้เดี๋ยวหยิบให้ดูครับ ทุกข้อทุกข้อรัดเราก็จะใช้เป็นอ่าตัวเข็มขัดตัวพวกนี้ขายให้หมดเลยนะครับ นี่เห็นปะพวกสายของท่อน้ำมันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่จะได้เพิ่มนะครับ ก็จะมีนี่ตัวแผ่นอุด อี จี อาร์ นะครับ อีกสองอ่าเขาเรียกว่าแผ่นอุดของด้าน ไอ ดี นะ ส่วนท่อที่วนหลังเครื่อง อี จี อาร์ เราก็จะถอดให้เลยนะครับ ไม่มีท่อเดิมคาไว้นะ นี่สามอ่าสามทางสามทางที่เป็นของอ่าเอาลมไปดัน wastegate นี่อ่าย้อนย้อนกลับไปดูที่ทวอ นี่ wastegate ตัวนี้นะครับเนี่ยส่วนสายที่เข้า wastegate ของเรานะครับ เราก็จะใช้เป็นสายซิลิโคนอย่างดีนะไม่ใช่สายแถมนะครับ แล้วก็ตัวข้อต่อจะใช้เป็นสามทางเน้นทนนะ ก็คือเราเน้นครั้งเดียวจบนะครับ ต้นทุนราคาเลยแพงกว่านะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเราเน้นทำครั้งเดียวจบไม่งบไม่บานปลายนะ อ่าก็เทอร์โบก็มีให้เลือกหลาย step นะครับ อย่างที่เราบอกส่วนจุกอุดน้ำนะครับ เราก็ใช้เป็นของ เอช วาย บี เราไม่ใช้ท่อยางเดิมแล้วก็เอาน็อตอุดรูนะครับ อันนี้ก็คือแบบจัดให้จบๆครบเซตเลย อ่ะเซตเทอร์โบข้างเดียวนะครับโบ เอ เอ็ม ที เทิร์นเดิม เก้าพัน รวมจูนรวม remap นะครับโบเฟกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รวมจูนรวม turn รวม remap รวมให้หมดเลยนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจชุดอินเตอร์นะครับ ก็เพิ่มเงินอีกแค่ สี่พัน บาท จากราคาที่บอกขั้นต้นนะครับ ก็จะได้เป็นครบเซตเลยโบอินเตอร์นะครับ อย่างโบตัวนี้ เอ เอ็ม ที ตอนแรกจบอยู่ที่ แปดพัน บวก สี่พัน ก็จะ
เก้าพัน
อ่าตอนแรกจบอยู่ที่ เก้าพัน นะครับ บวกอีก สี่พัน นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาทก็คือทั้งโบย้ายเข่าขึ้นบนนะครับ รวมจูนอินเตอร์ครบหมดเลยอ่าส่วนเฟกก็ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ทั้งโบทั้งอินเตอร์ทั้งรวมจูนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยท่านใดที่สนใจนะครับ เรามีรับประกันให้นะครับ อย่างตัว เอ็ม ที เนี่ยเนี่ยเรารับประกันให้หนึ่งเดือนนะครับ หลังติดตั้งนะ ซึ่งตัวโบเองมันไม่มีรับประกันนะอันนี้ที่ร้านรับประกันให้นะครับหนึ่งเดือนนะครับ ทุกกรณีนะ แล้วก็แต่ต้องไม่มีการปรับแต่งเพิ่มเติมใดๆจากที่ร้านทำไปให้นะอ่าส่วนตัวเฟกนะครับ ตอนนี้ก็รับประกันให้สามเดือนเต็มๆนะครับ ทุกกรณีเหมือนกันมีปัญหาก็ เวลาโบมีปัญหานะครับอ่าที่ร้านก็จะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย ไม่ต้องมารอรอเคลมนะ ก็คือที่ร้านจะสำรองโบให้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่ใครสนใจเซ็ตชุดโบนะครับ อ่าที่เราบอกนะครับมีสองเซตก็คือเซตโบลูกเดียวนะครับ ข้างเดียวกับโบอินเตอร์นะ ก็ฝากไว้ด้วย ขอบคุณครับ